Family Suite เหมือนคราวที่แล้ว ห้องก็
I don't think it's there.
เนาะ same
I don't remember the bed being there. Oh yeah, it was.
yeah yeah yeah
There it was.
ก็มันห้องเดิมกับคราวที่แล้วดาด้า ด้าบอกไม่ใช่เพราะว่าเตียงมันไม่ได้อยู่ห้องเดิม ไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดิม รอบนี้ก็จะพาทัวร์เป็นวิดีโอแล้วกัน เพราะว่าเรามาคราวที่แล้วเราถ่ายรูปไปหมดแล้ว ด้วยความว่องไว
Bingo!
น้องนั่นไง ลูกนี่มันเป็นแบบว่าเป็นศัตรูกับไอ้นี่มากเลย เอ้ยเป็นมิตรกับเอก room service เอ่อ put in my pocket here.
Wait, why is there two T Vs?
Where?
Why do we need so many T Vs?
สามีเอาเงินแบงค์ย่อยให้เอาไว้ให้ทิปน้อง ด้วยความว่องไวไวมากในการทัวร์ เดี๋ยวเราพาออกไปข้างนอก ชอบระเบียงที่นี่มาก ปึ๊บ ปิดก่อน ดูระเบียงก่อน ระเบียงมันกว้างมากเลย เพราะมันเป็นห้อง ห้องหัวมุม ก็จะมีเตียง แต่ว่าไม่ได้มานั่งกันหรอก เอ้า เจอญาติ เนี่ย พอเราออกมาก็ออกมากันมั่งพวกนี้
The glass crabs.
โรงแรมนี้หาดสวยมาก ข้างล่างชั้นสาม คือก็เก่าอยู่แต่ว่าก็จัดระเบียบได้ดีมากโรงแรมเนี้ย พื้นที่ต่างๆ พื้นที่ใช้สอย ถึงปะคะไหมจ๊ะ ติดกับอีกโรงแรมหนึ่ง <laughs> โทมัสลูก สวัสดีครับก่อน สวยๆ สวัสดีครับ อืม นานๆจะยอมออกกล้องกันที โอเคค่ะ
Flies again.
ชอบชอบระเบียงที่นี่มาก
The flies again.
ห้องสวีท มันจะแบบกว้างอ่ะ อื ม
Someone at door.
ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่มินิบาร์มีให้แค่
Yeah.
นี้คือขนม และนี่คือมินิบาร์อ้ามีเฟอร์เรโร่เห็นไหมล่ะ ดีนะเราเอาของเรามาด้วย
Why, why is there food in this?
ใดๆมินิบาร์แบบว่าด้วยความยังไงไม่รู้
What?
ไม่น้อยกว่าทุกครั้ง
Yeah.
คราวที่แล้วก็เต็มตู้อยู่นะ อ่า เจอสิ่งที่แตกต่างไปจากคราวที่แล้วแล้ว คราวที่แล้วมาเป็น เป็นจอ ทีวีเป็นจอไอ้นี่ธรรมดา เป็น เอช ดี ธรรมดา
ผมชอบอ่ะ
แต่รอบนี้เป็นสมาร์ททีวีไปแล้วจ้า เด็กก็ดู YouTube ได้เหมือนอยู่บ้านเลย ดีใช่ไหมลูก ดีใช่ไหมเด็ก
ดี
ดีใช่ไหมเด็ก
ดีครับ
อืม พูดไม่พอ
เออ
เด็กและแม่ของเขา ทำหน้าแฝดก่อน ทำหน้าแฝดก่อน ทำไง ยิ้มยังไง แฝด <laughs> ยิ้มยกฟันค่ะ เอ้ย ยกปากกันไง อือหือ ชื่นใจ อะไรนะ พูดว่าอะไรอ้วน
ไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดครับ
ไม่ได้พูดครับ
ชอบไหมลูก
ชอบ
ลูกจำได้ไหมคะที่เรามารอบหนึ่งลูกจำได้ไหม
อือฮะ
จำได้ครับ
จำได้ครับ
บ๊ายบายก่อน
ไม่เอาเตะแม่ไปไหม
เตะไม่ได้นะบาปนะบาปนะขาเน่านะ
ไม่เอา
อยากมาทะเล แต่กลัว กลัวไอ้นี่ สายเข้าทะเล เอ้ยเข้าลูก
ขนม
หาขนม
อ้าวแล้วทำไมมันต้องมี
คราวที่แล้ว อันเนี้ยเป็นครั้งที่สองที่เรามาโรงโรงแรมนี้ใช่ไหม คราวที่แล้วเรามาเราก็จะคือมันค่อนข้างจะแบบ เขาเรียกอะไรนะ มีความเป็นส่วนตัวมาก มันก็จะมีแค่โรงแรมแล้วก็ร้านค้า เพราะฉะนั้นคราวนี้ดูซิแม่เตรียมอะไรมา ดูซะก่อน จริงเราคุมมาดีนะ แต่ลูกเราเอา แอบเอาผ้าคลุมเราไปห่มดูซะก่อน เราเตรียมตัวมาดีมากรอบเนี้ย อย่างที่บอกว่าคราวที่แล้วมาปุ๊บ ไม่มีอะไรขายเลย มีแต่เป็นเครื่องดื่ม กับพวกพริงเกิลช็อกโกแลตนิดหน่อยอะไรเงี้ย อ่า ดู รอบนี้แม่เตรียมอะไรมา แม่มาอยู่ห้าคืน แม่จะมาเปิดร้าน ข้างล่างมีไอ้นี่ด้วยนะ ข้างล่างของอันเนี้ย มีกล่องโฟม ใส่นมใส่ช็อกโกแลตมา เดี๋ยวค่อยมาเปิดกล่อง ไปดูสิ ทาดา เราเปล่างกนะ แต่ว่า อย่างที่บอกว่ามันมีแค่ ช็อกโกแลตบาร์อันสองอันแค่นั้นเองในตู้เย็นอะ กับข้างเอ่อมินิบาร์น่ะ คราวที่แล้วมาแบบขนมลูกก็ไม่มีกิน นี่ก็คือต้องสั่งเฉพาะของที่ มินิบาร์มีให้ สั่งมาเพิ่ม รอบนี้ อืม Ice pack very work very well. Look, still ice in there. นี่เราเอาแพ็คมาแค่อันเดียวนะเนี่ย นมเลยยังแบบ touch it เย็น อันนี้เอามา สามีชงนม เออ อะไรนะ ชงกาแฟ ของนั้นก็เป็นขนมของลูก เราไม่งกนะ เราแค่เตรียมความพร้อม เราเรียนรู้จากครั้งที่แล้ว ที่เราไม่มีอะไรกิน เยลลี่ <laughs> เยลลี่ก็เอามาตั้งสี่ถ้วย สี่หรือห้าไม่รู้ หมวดของแห้งบ้าง <laughs> เดี๋ยวจะหาอาชีพเสริมอยู่แถวนี้แหละ ขายของตามชายหาดนี่แหละ ถ้าทางจะกำไรดี โซดงโซดามีหมดนะจ๊ะ ส้มกับมะนาว นมลูก น้ำผลไม้ นมเปรี้ยว เอามาพอกริบๆ อันนี้ของแม่บ้าง กาแฟ กาแฟนี่ปกติเขามีให้แต่ว่า บ้านเรานี้ เสพติดกาแฟซะส่วนใหญ่ เราถือคติ เหลือที่ก็ขาดนะจ๊ะ เหลือแล้วก็ขนกลับจ้ะ เพราะว่าพวกนี้คือบ้านเราก็กินประจำอยู่แล้วจ้ะ ไม่ได้เรียงจ้ะ เพราะยังเรียงไม่เสร็จเลย ลูกมา หยิบไปกินแล้วเรียบร้อย จริงๆมีน้ำขวดใหญ่ด้วยนะ สองขวด <laughs> เอาไว้ชงกาแฟ มาจ้ะ ใครอยู่แถวๆจอมเทียนนะจ๊ะ ดึกๆเคาะได้นะ <laughs> วันนี้ทำอะไรที่นี่ เชดดาร์ชีสแฮมแครกเกอร์ สลัด โอ้ รักสุขภาพน่าดูลูก อันนี้ของแม่ อันนี้กิน toast สองแผ่น คาบูสองแก้ว อ่า เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะจ๊ะ อันนี้ของลูก แล้วก็ของแม่ ว่าจะกินข้าว เปลี่ยนใจกินเตี๋ยวกันเพราะวันนี้มันเป็นเตี๋ยวไก่เลยเอาเส้นใหญ่มาวันนี้ ขอบคุณครับ นี่ของลูกวันนี้สั่งเป็นสับปะรดปั่น ของแม่เป็น คาราเมลมัคคิอาโต้ ของดาด้าเป็นน้ำเก๊กฮวยเหมือนเดิม Fish and Chip น่ากินมากเลย ของลูกเหมือนเดิมซ้ำ ปีกไก่นิวออร์ลีน ของแม่มีราดหน้าหมูเหมือนเดิม ชอบราดหน้าที่นี่อร่อย มันเป็นเส้นผัดไม่ใช่เส้นทอดกรอบ ทอมสั่งข้าวแฮมเบอร์ก ข้าวกับแฮมเบอร์เกอร์ น่ากินเนาะ แต่แม่ไม่น่าจะใช่ทางของแม่มันดูหวาน
กิน
อืมลืมวันนี้สั่งมา room service มากิน ของลูกมีโบโลเนสของพ่อมีซีซ่าสลัด ถ่ายรูปไปด้วย อ่าของแม่มีกะเพราเนื้อ วันนี้อยากกินเนื้อสัตว์
Hey, with that on, can I?
น่ากินไหม ของดาด้ามีเบอร์เกอร์ด้วย beef burger ใหญ่มาก แต่เขาทานสลัดก่อนเลยไม่ได้แกะ ยำหมูยอไข่เค็ม ราดหน้าเราปรุงไปแล้วกินไปแล้วด้วยเราลืม แล้วก็กาแฟใส่น้ำมะพร้าวจ้ะ อันนี้อาราบิกี้พิซซ่าของลุง
แล้วเรากินอาหารของผม
อันนี้ฮาวายเอียนของมาร์ค โอเคครับ เปิดตัวอาหารเช้าด้วย ของขึ้นชื่อของที่นี่ ปังสังขยาใบเตย อันนี้มีก๋วยเตี๋ยวทะเล แฟสน
นะ เอ่อเอ่อ watermelon.
You got yellow like a banana.
ข้าวเช้าวันนี้ ผัดผักรวม ไข่พะโล้ โทส และ ปลาท่องโกใบเตยสังขยา นี่เที่ยงเรามาซ้ำอีกแล้วนะจ๊ะ ซ้ำร้านเดิม เห็นว่าเย็นนี้ลุงก็จะพามา ร้านเดิมอีก พรุ่งนี้ก็กลับแล้ว ผัดไทยกุ้งสด ลูกก็ซ้ำเหมือนกัน mix fry
I'm getting attacked by all the flies.
Why do they attack you? <laughs>
My food
มัดมาซ้ำนี่อีกแล้ว ไก่ดิออลิน
today.
Yes, it did. So
Okay.
I thought,
Oh, I man,
I already asked she will come.
and I, I got the original chip.
Fish and chip. มีแต่คนซ้ำเมนู
all right, like a McDonald's.
<laughs> แม่ครับ
ครับน้อง
ผมได้ original
มื้อค่ำก็ยังมาซ้ำเมนูเดิมอีกลูกเอ้ย ลูกชายแม่ ฉู่ฉี่ปลากระพง
Hmm?
He said want the place for sharing. I said no.
Oh, look at all the
ของแม่เป็นข้าวไข่ข้นกะเพราหมูกรอบไหม ถ้าเรียกไม่ผิด หรือไม่ก็เป็นข้าวกะเพราหมูกรอบไข่ข้น อืม สลับกันอยู่สองเมนูนี่แหละ ชื่อ พอมาจริงๆมันต้องเป็นข้าวผัด ต้มยำกุ้ง แต่เกรงว่าลูกจะกินไม่ได้เลยขอเปลี่ยนเป็นข้าวผัดกุ้ง แต่ว่าใช้เป็นกุ้งแม่น้ำแทน วันนี้กินเป็นสลัด คาปู ร้อน ข้าวผัดถั่วงอก กับผัดคะน้า กลับแล้วนะจ๊ะ เจอกันใหม่ สภาพ หลังการใช้ <laughs> พาเพอ เก็บเกลี้ยง ของไม่น่าลืมอะไรละ ก็ผ้าห่มเสริม เตียง มีเด็กทำขวดแตกหนึ่งขวด ขวดน้ำ เก็บเศษแก้วแล้ว แล้วก็ มีนิดนึง
Put this in your
มีข้างนอก
rucksack.
อันนี้จานเขามาเติมให้เมื่อวาน ไม่ได้เก็บเข้าให้
Nintendo rucksack man.
ไปแล้วนะจ๊ะ เจอกันใหม่ มาเบอร์ซ้ำเบอร์เกอร์คิงอีกแล้วจ้ะ ลูกติดใจไก่ร้านนี้ ส่วนดาดากินในนี่เหมือนเดิม แองกัส แม่ชอบเฟรนช์ฟรายเขามากเลยนะ ทอดสดๆ ทอดร้อนๆ ไม่ใช่ทอดสดๆ